สวัสดีครับผม นี่ก็มาตัดต้นมันครับผม เป็นแปลงน้ำหยด นี่ครับนี่ก็เป็นอีกแปลงที่ทดลองครับผมปลูกช่วงกุมภาครับผมวันที่14กุมภา ครับ อันนี้ก็ มาตัดต้นสีทองนะครับ ตอนที่ผมปลูกทีแรกก็คือ ผมคำนวณไว้อยู่ที่ ต้นละ5 กิโลครับผมต้นละ 4-5 โลก็ ตอนนั้นคำนวณออกมาก็สิตกอยู่ประมาณไร่ละ10 ตันน้อยๆครับผม ก็ ตอนนี้ สังเกตว่า ใบด่างหลายครับผมก็บ่แม่นนะใบด่างหลายคือ ไปทั้งแปลงเลยครับ ตามที่เนี่ยเห็นก็ตัวที่บ่ด่างก็คือสิอยู่ประมาณทั้งแปลงเลยก็อยู่ประมาณ คือสิบ่ฮอด100ต้นครับผมว่า พอ ไปหมดเลยครับนี่ เป็นใบด่างใบยิกทั้งหมดเลย ก็คือ ตอนนั้นก็นับอยู่ที่อายุ5 เดือนครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 12 กรกฎาคมครับผม12 กรกฎาคมก็ เหลืออีก2 มื้อครับผมเต็ม5 เดือน ก็ตอนแรกมันด่างหลายผมก็เลยคิดว่าจะเอาไว้ให้มันได้อายุ6 เดือนผมจังสิตอน ก็อยู่ช่วงกรกฎาคมสิงหาประมาณ12 สิงหา14 สิงหาก็จะเต็ม6 เดือนผมว่าสิตอนช่วงประมาณนั้นกลางเดือน ช่วงกลางเดือนสิงหาแต่ไปไม่ได้ครับผมเพราะฝนตกทุกวันเลยครับผม เป็นอาทิตย์แล้วครับฝนตกเสมอเลยก็เลยบ่ไหวครับผมใบก็เริ่มร่วงแล้วครับข้างล่างก็คือแต่ข้างล่างนี่ที่ร่วงนี่คือบ่ได้เน่าครับ ก็สิเขาเริ่มลงหัวครับผมเริ่มมีแป้งคือใบข้างล่างร่วงเขาก็เริ่มมีแป้งครับผม ก็เลยบ่ไหวครับก็เลยต้อง ตัดสินใจเอาออกครับผมเพราะว่า น้ำ ค้างหลายพื้นที่ครับมันไหลลงไปก็จริงครับแต่ข้างล่างนู้นอ่ะมันมีน้ำแล้วครับผมมันก็คือน้ำมันเต็มสระแล้วครับ ก็คือ มันเลยประมาณ ฮอดคือว่าผมมันสิเสมอ ไอ้ท่อที่ผมว่างให้น้ำมันไหลเข้าสระครับผมก็คือถ้ามันตกมาอีกรอบนี้ก็เรียบร้อยครับผมน้ำดันขึ้นมาเลยครับ ดันขึ้นมาเลยก็คือ บ่ไหวครับผมก็เลยตัดสินใจ กลัวนะครับก็ได้ซ้ำใดก็ซ้ำนั้นครับผมเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นใบด่างหลายครับผม ใบด่างหลายคือผลผลิตก็จะหายไปแล้วครับ หายไปแล้ว ก็ ตอนนี้ก็คาดหวังแค่ให้ได้ประมาณ ไร่ละ 4-5 ตันครับผมก็จะอยู่ประมาณ ผมตีเป็นตัวเลขของกลมเลยประมาณพื้นที่ประมาณ4 ไร่ คือผมวัดได้ประมาณ3 ไร่ 3 งานกว่าๆ ก็เอาง่ายๆคือตีให้เป็น4 ไร่นะครับมันบ่ถึงกับบ่เป็นหยังครับผม ก็ตอนนี้ก็เป้าหมาย ต่ำลงมาครับแต่ก็ มีคาดหวังบ่ก็บ่คาดนะครับบ่คาดถึงขนาดนั้นแล้วก็คาดหวังให้ได้แค่4 ไร่ 20 ตันอันนี้ผมก็เพิ่งพอใจแล้วครับช่วงนี้ก็ราคาก็ ต่ำให้ครับผม ช่วงอาทิตย์ที่แล้วผมถอน อีกแปลงหนึ่งครับแปลงพุ่นอยู่ที่บาท50ครับผม แต่มาที่นี่ก็บ่ฮู้ว่าจะขึ้นหรือลงครับผมเพราะว่าฝนตกทุกวัน ผมก็ย่านแต่มันลงครับเพราะว่าฝนตกดุมันก็แปลงต่ำครับผม ปื้อบ่ปล่อยโอกาสให้ พืชผักหายใจเลยครับตกซุมือครับ นี่ครับ ด่างทั้งแปลงนะครับ ต้นก็ ประมาณเสมอหัวครับผมต้น ก็มีหม่องได้สูงเนี่ยก็ประมาณ2 เมตรครับ บางหม่องก็จะมีสูงมีต่ำปนกันไปครับผม นี่ครับ ด่างครับผม ด่างทั้งแปลงเลย สำหรับหัวเดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะถ่ายเบิ่งครับผมตอนเอารถมาจกเอารถมาถอน ผมไม่แน่ใจว่ารถสิลงได้บ่ครับ มันจะมีหลายหม่องครับที่มันเละ ข้างล่างพูนตีสามันมีน้ำ แล้วก็มันจะมีหม่องบางหม่องที่มันเป็นแอ่งครับมันจะมีน้ำแน่แล้วก็บางหม่องเป็นดินโพน มันจะเป็นดินอุ้มน้ำครับผมเปียก แต่คันมือแรงมาตกมืออื่น ลงได้สบายครับผมพอแต่นี้มันแห้งแล้วนี่ ถ้าได้มันแห้งแล้วแต่นี้มันเน่าบ่มันบ่เน่าหรอกพอน้ำมันไปหมดแต่มันจะมีช่วงที่มัน มีน้ำครับก็เลยคันได้เอาออกก็คือเอาออกหมดเลยครับเอาไว้ก็ สำนันนะครับเพราะว่า มันก็ จะเข้าพรรษาแล้วครับ หมดย่ามสีว่านเขาแล้วครับผม นี่ครับ แต่ฝั่งนี้ครับมีน้ำเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นี่ฝั่งนี้ขึ้นไปไม่ได้เนาะ มันจะเป็นโพ่นอยู่ช่วงนี้ครับผมนี่ช่วงกกบกนี่ไม่สูง ปุ๊บมันสิสูงลงมันสิแอนลงมาพี่ครับมันต่ำลงไปพูนน้ำมันสิค้างอยู่แถวนี้ครับผม นี่ครับน้ำใสเลยครับนี่ ครับน้ำใสเลย ใสแบบแนมหูครับบ่มีน้ำ นี่ครับช่วงนี้ครับสิมีน้ำครับ นี่ครับผมมีน้ำ นะครับน้ำขังครับผม ช่วงนี้มันสิตามครับน้ำขัง เบิ่งอาการนี่เพราะว่าต้นนี้คือสิ บ่รอดแล้วมั้งครับโอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ยังได้อยู่ แต่อีก 2-3 มื้อคือสิบ่ไหวครับ คือมีช่วงนี้ครับผมต้นสูง ประมาณ 3-4 แถวนี่ก็สิฟื้นจากยา ขายยาอ้อยครับผม นี่มีน้ำมาหอนนี้ครับนี่น้ำเต็มเลย เหลืองนะครับนี่บ่ไว้ใจแล้วครับนี่เหลืองแล้วข้างนี่ พอน้ำทุกรอบที่ฝนตกเลยครับ นี่ก็มันอาทิตย์หนึงเต็มๆแล้วครับตกบ่หยุดเลย ฮอดเวลา5 โมงแลง6 โมงแลงนี่เอาแล้วครับสู้มือเลยครับ ฝั่งนี้ก็สูงนะครับฝั่งนี้มันสิเป็นออกดินดำครับฝั่งนี้เพราะว่าปลูกไว้แต่เก่าฝั่งนี้ มักใบครับมักใบ2 ปีซ้อน ดินกับสีอันนี้ถ้าเบิ่งว่าหัวสีประมาณใดครับผมแต่มันก็ปิดมันก็ตีตรงนี้มันด่างคักนี่แหละครับ มันก็จะมี ก็ยังดีนะครับมีส่วนหน่อยที่ด่างตั้งแต่กำเนิด แต่ส่วนมากอะสิมาด่างตอนใหญ่แล้วก็มันก็ยังพอได้หัวแน่อยู่ครับแต่ก็ คือว่าล่ะครับ มันด่างแล้วก็มันก็บ่ค่อยได้สร้าง หัวปานใดครับผม มันก็คือตัวที่บ่ด่างครับบ่ด่างครับมันจะดีดได้เร็วครับมันจะดีดได้ตลอด อันนี้ก็พายุลมพัดครับหักเลยครับนี่ ลมก็คือ ไอ้ มันขาดออกจากหัวเลยครับ แล้วก็อีกอย่างคือผมปลูกเลิกครับแปลงนี้ แปลงนี้ผมปลูกเลิกจะน้อยหัวก็อาจสิบ่ค่อยใหญ่ครับผมคิดว่า ข้อเสียปลูกเลิก เพราะว่าเฮ็ดน้ำหยด ผมอยากมันบ่ทันของผมผมยำตายเพอผมปลูกก่อนค่อยเฮ็ดน้ำหยดกันสิใส่สายก่อนก็ ผู้เดียวครับผมเดี๋ยว รอบหน้าเอาไหมครับผม เราต้องจริงจังกับมันจังหน่อย ครับผมฝากติดตาม EP หน้าครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนในเบิ่งว่าหัวสีซ้ำได้ครับ ครับ4 เดือนครับอีก28 วันครับผม อีกบ่ทันบ่เต็ม5 เดือนดี ครับสำหรับที่นี่ก็ สวัสดีครับ